มาถึงหนังสือเล่มที่2ค่ะ เป็นหนังสือแนวธรรมะนะคะ จากพระอารมณ์ดีค่ะ เล่มนี้ค่ะ ธรรมะชูใจนะคะ โดยพระมหาสมปอง ตาลปุตฺโตค่ะ หนังสือที่ท่านบอกว่า เพราะทุกข์กับสุขอยู่ที่ใจ ชูใจให้สูงสูง แล้วความสุขจะได้ยืดแบบยาวๆค่ะ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับความมีแต่อยู่ที่เราค้นพบว่าอะไรคือแก่นแท้ของชีวิต และยืนหยัดอยู่กับสิ่งนั้นด้วยความรัก นั่นแหละที่เขาเรียกว่าความสุขที่แท้จริง ธรรมะชูใจฉบับเฮฮามาพร้อมสาระดีๆในการใช้ชีวิตของพระมหาสมปอง ตาลปุตฺโตเล่มนี้ จะช่วยกระตุ้นและเพิ่มพลังหัวใจให้มีกำลังต่อสู้กับชีวิตใหม่ เรียนรู้อย่างเข้าใจและพร้อมเผชิญกับปัญหาอย่างมีสติผลงานของพระมหาสมปองเล่มนี้ยังคงคอนเซปต์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท่าน นั่นก็คืออ่านสนุกได้ความรู้ แฝงด้วยข้อคิดที่สอดแทรกอยู่ในเนื้อหาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ทุกไหนๆเราก็ทำให้สุขได้ถ้าใจเข้มแข็งพอ เพราะชีวิตจะประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ ควรมีทั้งคำแนะที่ชี้นำและธรรมะที่ชูใจ คำแนะนั้นจะชี้นำให้เห็นทางสุข ธรรมะนั้นจะเสริมเติมเพิ่มใจเราให้มีกำลัง เมื่อเส้นทางพร้อม กำลังใจพร้อม ความสุขก็พร้อมที่จะให้เราได้พบเจอ